สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนนี้
คืนนี้
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
เมียกับลูก
เมียกับลูก
ของผม
ของผม
<laughs> ในรายการ
ในรายการ
มาโชว์คลิป
มาโชว์คลิป
นะครับ
นะครับ
คืนนี้
สวัสดีครับ
ฮะ ฮะ คืนนี้อย่าลืม ชมหนูกับแม่
ในรายการ
ในรายการ มา โชว์คลิป นะคะ
ในวันอังคารที่ 27 นี้ อย่าลืมติดตามชมแม่บีกับน้องนาทัชชาได้ในรายการมาโชว์คลิปนะคะ ทางช่อง7สีเวลา 1:30 เวลาของทางประเทศไทยค่ะ ยังไงช่วยติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ